มีปัญหาไหมจ๊ะการทำงาน
พอเป็นศิลปินร้องเพลงก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพอิสระแล้วเราเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่คือทุกคนยอมรับเราในสิ่งที่เราเป็นนะคะแต่ว่าพอมาเป็นครูสอนเต้นแล้วกังวลนิดนึงเพราะกังวลว่าคือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆที่พาน้องๆมาเรียนกับเราเขาจะมองเรายังไงอะไรเงี้ยก็คือแต่จริงก็ต้องแบบว่าขอบคุณแบบหลายๆคนที่เข้าใจนะคะแล้วก็ไม่ได้มองเราที่ภายนอกคือคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกๆมาเขาก็ไม่ได้ตัดสินเราจากรอยสักไม่ใช่ว่าคนที่มีรอยสักจะมาเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยก็
อืม อืมอืม คุณพ่อคุณแม่ อืม ครับ โอเค
เราก็ดูจากผลงานดูจากการตั้งใจทำงานของเรา
นะครับเดี๋ยวมีจะมีหนึ่งเรื่องผมว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับเห็นไหมฮะทุกคนเนี่ยมีรอยสักกันเยอะมากนะครับผมถามว่าใครที่มีรอยสักห้าแถวบ้าง ที่เป็นยันห้าแถวใครที่มีรอยสักกันบ้าง เห็นไหมฮะ แปลกมากนะครับพี่ครับต่อไปนี้ในเวลาที่ไปสัมภาษณ์ดาราหรือว่าคนที่มีรอยสักนะครับเขาแบ่งเลยนะฮะสำหรับคนที่สักเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะรักในเรื่องของศิลปะและการเป็นตัวของตัวเองนะครับคุณแพทย์คุณคิดไงกับเรื่องของการสักยันต์หน้า